โปรดทราที่นี่สถานีบ้านโตที่นี่สถานีบ้านโตผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโปเกิดของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์รติดอย่นรถทางร์บาดออกไซดด้านซ้ายของขบวรถก็เกิดระบรางทางาอนดอนทางคาร์บนที่สองขดนี้เป็นขัวรถเกิดตัว ดัขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านรดอย่างชัดเจนใดๆทั้นลงหรือบริเวณข้อนบอของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายหลายๆด้านขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดยับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรี สถานีนชาเช้าเป็นสถนีต,ต่อไปตามรางค่ะสถานีบ้าด้วยระบบของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสางทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอ,อให้ผู้โดยสารทุกท่านเดิทางอย่าหสบายใจทางโดยตัวอิสระระบรระะบเทคนที่ว่ามีการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ